สวัสดีค่ะ ชาวโซเชียลแคม <laughs> ตอนนี้ น้องมา นั่งชิ้งช้าชิ้งช้า ไอ้นี่หน่อยเขาเรียกว่าอะไรนะรำลึกความเป็นเด็กนิดนึง สมัยเด็กเราก็ต้องทุกคนนั่งชิ้งช้าชิ้งช้าใช่ไหมคะ <laughs> วันนี้หนูก็ได้มานั่งชิ้งช้าชิ้งช้าเรา ใครอาจจะไม่เห็นว่าหน่องนั่งชิ้งช้าแล้วเป็นไง ดูดูนี่นี่ นี่ แรดมาก ไม่ใช่ชิ้งช้าสำหรับเด็กค่ะแรดนั่งไม่ได้นะมันหานะคะ เด็กเด็กนั่งได้ค่ะคือแรดนั่งมันจะหานะคะ ว่าพี่เดี๋ยวพี่ทุบนะคะ ว่าพี่พี่ทุบนะคะนะคะอย่างเงี้ย นี่ ที่ว่าถ้าถ่ายแล้วก็นั่งชิ้งช้าไปด้วยจะได้ไม่เห็นหน้าแท้จริง <laughs> มันจะต้องใส่ไหวไปมาแล้วก็จะไม่รู้ว่าฉันสวยหรือไม่สวยอ่ะ นี่ก็ได้นี่ก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแนว นี่โอ้ เป็นไง ฮู้ฮู้ พอแล้ว เดี๋ยวถ่ายใหม่ละกันเนาะ